Everybody put your hands in the air.
ถึงแล้วครับทุกคนที่กินข้าวของเรา โอ้ โหดูนี่ดูนี่ซะก่อน โอ้โหทุกคน โอ้โหที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยทุกคนดูดิ นี่สวยๆกับแสงตอนเย็น โอ้โห ดูบรรยากาศสิ ไปไหนไปไหนก็ไม่พ้น ยำปูมา <laughs> ดูอาหารเรา นี่ สเต็กก่อนแล้วกัน
แพงปะ อันนี้ถ้วยเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เลย
อันนี้ยังไม่จ่าย
อร่อยครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
แต่ลมนิ่มเนาะ
ไม้เดียวไม่จุใจสองไปเลยเรา นี่ครับยำกุ้งสด เหมือนเราจะหิวข้าวนะ อันนี้กุ้งสุก
เหมือนได้กินข้าวตั้งแต่แรกอาจจะมีแรงเดินก็ได้
นี่ครับทุกคน ปูมาตัวโต
เป็น
20 คน ทั่ว รวมๆอ่ะโดยรวมอ่ะ ลูกของเพื่อนก็เป็น
สด
RSV แล้วก็ต้องอยู่ห้องพิเศษ มันร้ายแรงกว่าโควิดทำลายปอดเหมือนกัน
อร่อย
ร้ายแรง ทำลายปอดเหมือนกัน
ปูม้าสดดี กุ้งอร่อย หอยแครงอร่อย อร่อย บอกได้คำเดียวอร่อย ชิ้นนี้มากเลย คุณดูดิ โอ้ย ดูเขากิน ดูเขากินทุกคน อร่อยไหม มาไหมรอบสอง มาแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> ปทุมอยุธยา ก็แค่ทางไปนานี่เอง
ขนมขายได้ไหม ขายโรตีกระดาษ ลูกค้าคนเดียว พี่ขนมหนูก็อร่อยนะ
ครับ
นี่ไงขายไส้กรอกย่างปลาหมึกย่างอ่ะมาว่าใครว่างโทร ก็ดี
เราไปทั้งคู่เลยเหรอ
นี่ไงมันอยู่ร้านนายา เราอะไปเราอะ เราก็แต่เตรียมกระเป๋าอะ
โอ้ดู โอ้โห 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 กินหน้าอร่อยกว่าผมอีกทุกคน เขาเจอร้านถูกใจก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แอบอมยิ้ม
มันก็อยู่ได้
พยักหน้าคือ
หนูไม่เคยกลัวนะแม่
มันสดนะทุกคนปูม้ามันสดมาก
ยำมันก็ควรเป็นอย่างนี้ป่ะ
ยำมันก็อร่อยด้วย คืออร่อยอ่ะ อร่อยเลย
ดีกว่าไลน์แมนอะ
ดี บรรยากาศก็ดีทุกคนดูดิ บรรยากาศฝั่งนู้นนะมีที่ถ่ายรูปเต็มเลย ดีดีดี นี่คือที่ ถ่ายรูป นี่คือที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยว มีปลาด้วยนะทุกคน คุ้มคุ้มวันนี้คุ้มมาก ก็อย่าลืมนะครับมานะครับยำอีดอกนะครับอร่อยนะครับอร่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับยำอีดอกอร่อยมากอยู่นี่ครับตลาด มันมีลานจอดรถด้วยนะทุกคนดูดิ ลานจอดรถกว้างมากมาครับยำอีดอก อร่อย confirm